ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันวันพฤหัสที่ พ้อกันเนาะ วันพฤหัสยามเช้าเนาะ มื้อนี้นะครับ พามาเบิ่งดอกข้าวครับ ดอกข้าวนกครับ ที่ชาวบ้านแถวนี้เขาเอิ้นต้นข้าวนกครับ มันจะเป็นฮวงขาวๆ นี่ครับนี่ มีหางสีแดงกับหางสีเขียว สีขาวครับ นี่ครับ มันจะเป็นหางขาวแนมไกล แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งมันจะเป็นหางแดงครับ นี่ครับ ต้นมันเหมือนต้นข้าวทุกอย่างเลยนะครับ ใบก็เหมือน แต่ว่าฮวงมันจะมีหางยาวๆ ครับ แหลมๆ ออกมาครับ เฮ็ดให้แนมไกลๆ แล้ว มันก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับ แต่ว่ามันก็ปนกับข้าวนี่แหละครับ เบิ่งบ่ออกเลยครับ ถ้าสิมาเอาออก ส่วนมากเขาเจ้าก็ปล่อยเลยครับ ทุ่งของรัตนานี่ครับ จะมีเกือบทุกงานครับ มีทุกนาเลยครับนี่ สังเกตเลยครับ ยามนั้นก็งาม เป็นรู เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มอยู่ในงานนาครับ บัดนี้เวลารถเกี่ยวมา เกี่ยวมันก็ติดไปนำกัน มันก็เลยลามใส่กันครับ หลายแฮงเลยครับ พุ้นครับ ขาวๆ กับหางแดงๆ นั่นแม่นเบิดเลยครับ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ทุ่งรัตนะครับ ทุ่งทางไปอำเภอรัตนบุรี จากถนนเส้นทับใหญ่รัตนะครับ สล 4012 ของกรมทางหลวงชนบทเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณกิโลเมตรที่ 4 ครับ ที่ 4 ไปหาที่ 5 เขาเจ้าก็ขี่รถไปมาหลายครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไกลๆ อีกหม่องหนึ่งครับ ครับ นี่ก็มาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ของถนน มันจะมีเป็นหลายพันไร่หลายหมื่นไร่เลยล่ะครับ มันลามไปเบิดเลยครับ แต่กี้บ่หลาย แต่กี้มันจะมีแต่โซนห่างจากรัตนะอยู่น่าจะประมาณบ่เกิน 3 กิโลครับ ตอนนี้ยาวไปสุดฮอดบ้านทับใหญ่แล้วครับ ตอนนี้ระยะถนนเส้นทาง 11 12 กิโลเนาะ มีหมดเลยครับ ถนนประมาณ 10 กิโล นี่ฮอยเขาเจ้ามาใส่เบ็ดครับ พอเขาเจ้าใส่เบ็ดนอนคืนนะครับนี่ ยามเช้าเขาจึงกู้ นี่ครับ ข้าวมะลิ 105 ก็ออกฮวง สิโน้มฮวงแล้วครับ แล้วมันก็จะแซมอยู่ครับ นี่ครับ มันจะแซมอยู่กับรวงข้าวเลย เนี่ย มีเป็นหย่อมๆ มีเป็นจุดๆ นะครับ บางหม่องก็หนาปืดเลยครับ แต่ว่าบ่ได้หมายความว่าในนั้นบ่มีฮวงข้าวเลยครับ มี แต่เขาเจ้าก็ปล่อยเลยครับ มีทุกนาครับ มีทุกเจ้า นี่ครับ ดูใกล้ๆ เทียบกันนะครับ เทียบกันระหว่างข้าวไอ้มะลิ 105 กับ ไอ้หญ้าข้าวนกที่ชาวบ้านแถวนี้เรียกหญ้าข้าวนกเนาะ สังเกตง่ายๆมันจะมีหางขาวยาวครับ แนมไกลๆนี่จะเห็นชัดเจน นี่ครับเห็นบ่ขาวๆเนี่ยบางอันก็เป็นสีชมพูครับ แนมไกลๆก็เป็นสีแดงงามสีชมพูงาม แนมเบิ่งไกลๆครับแบบมันก็จะเป็นสุดลูกหูลูกตาเลยครับ เพราะว่าทุ่งนาอยู่นี่น่าจะหลายหมื่นไร่ครับ เป็นพื้นที่เสมอที่ราบ เสมอกัน นี่ครับ นี่ฮวงมัน เม็ดมันก็เหมือนเม็ดข้าวนะครับแต่มันจะเม็ดเล็กเม็ดสั้น ตัวนี้ออกเป็นสีดำ นี่ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ พี่น้อง นี่ครับเห็นปะ เนี่ยเป็นสีดำๆครับตัวนี้หางดำตัวนี้หางดำหรือมันผสมบูรณ์กับประจักษ์ครับ เนี่ยถ้าสังเกตนะครับ แนมเบิ่งดีๆก็จะมีสีแดงสีขาวปนกันแต่บางหม่องนี่มีแต่สีแดงล้วนๆเลยครับงามแฮงแนมไปเป็นสีชมพูอ่องตองอยู่ เนี่ยครับแดงขาวปน ตรงนั้นจุ่มนั่นก็เป็นสีแดงสีชมพูครับตรงนั้น นี่ก็เป็นทางเขาเจ้า หาใส่เบ็ดนอนคืนนะครับ คนจากต่างถิ่นละส่วนมากครับ คนจากคนละตำบลนะครับส่วนมาก วันนี้ก่อนจะเดินทางไปเฮ็ดงานก็มารีวิวตรง ทุ่งนาของอำเภอรัตนบุรีให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ นี่ก็ต้นสโหนครับ นี่ก็ หญ้าดอกสโหน แซมไปด้วยข้าวนกครับ นี่ตัวนี้ร่องรอยนกมันเอาไปกินนะครับนี่ นกมันมากินไปครับนี่เหลือแต่งาครับ นี่ครับดูใกล้ๆนะครับ เยอะมากนะครับไม่ใช่น้อยๆนะ มันบ่แม่นน้อยๆเลยครับมันเป็นแซมอยู่ในเขาประมาณว่าตารางนิ้วตารางเมตรละต้นสองต้นไปเลยบางหม่องก็หนากว่าเขาอีกครับ แต่ว่าในนั้นบ่ได้หมายถึงว่าบ่มีต้นเขาเลยครับมีครับแต่เขายังบ่ทันได้ถึงเวลาสุกครับ แล้วถึงเวลาจุดที่มันสุกครับตุ้มนี้ก็ ร่วงโรยไปกับที่เขาขึ้นมาแทนนะครับ มันจะแทนกันโดยอัตโนมัติเลยครับ ตัวนี้ก็จะแก่ไอ้ข้าวนกนี่ขาวๆชมพูนี่ก็จะแก่ข้าว105ก็จะขึ้นมาแทน ข้าวมะลิ105ก็จะขึ้นมาแทน มันจะแซมกันอยู่แบบนี้ด้วยธรรมชาติครับ เร็วเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วเป็น10 ปีแล้วครับ แต่ก่อนมันบ่หลายครับมันอยู่ในคลอง ในฝั่งสระฝั่งหยังไปมามันแตกออกมาอยู่ในงานนาครับปนกันกับเขาไปด้วยอัตโนมัติเลยครับ แล้วเขาเจ้าก็บ่คิดจะแก้อิหยังกันครับเขาจะปล่อยจังซี่เลยครับ มันก็เป็นความสวยงามของธรรมชาติอีกแบบหนึ่งผมว่า แต่ว่า ผลเสียของการ ปล่อยให้มันอยู่โดนๆผมว่ามันไปแหย่เขาครับเฮ็ดให้เขา อาจสิจ่อยลำน้อยแหมบางหม้องนี่ ฮวงน้อยนำครับเพราะว่ามันถืกเขาตัวนี้บีบครับ ถืกเขาหญ้านี่หญ้านกนี่หญ้าเขานกนี่ครับบีบ นี่ขณะนี้ก็ประมาณ 2 โมงครับ 2 โมงเช้าครับ มีร่องรอยการเขาเจ้ามาหาใส่เบ็ดอยู่เรื่อยๆครับ เนี่ย ฮอยรถปิกอัพออกไปนี่ก็น่าจะนอนมาเมื่อคืนนี่ครับ พวกเขาเจ้ามาใส่นอนคืนแล้ว กู้ประมาณตี 3 ตี 4 เขาก็จะกลับเฮือนก่อนที่จะฮอดเฮือนก็ให้มันแจ้งพอดีครับ ส่วนมาก สมัยแต่ก่อนก็เป็นจักรยานเนาะ โอ้ ไส้เดือนมันหนีอันนี้มาครับ หนีอันดินแล้งมาแล้วครับ นี่มันเริ่มออกแล้ว บ่งบอกถึงอะไร ถึงฤดูหนาวกำลังจะเข้ามาแล้ว เดี๋ยวช่วยก่อน ช่วยขี้ไก่เดือนกัน ครับ ผมกำลังเดินทางไปเฮ็ดงานครับ ครับ ฮอดที่ทำงานก็ประมาณ 2 โมงครึ่งพอดีครับ นี่ครับ แต่ก่อนมันจะขึ้นอยู่นำร่องนี่ครับ นี่ร่องน้ำสาธารณะนี่ ร่องข้างทางนี่ครับ ซึ่งแต่ก่อนมันเป็นทางลูกรังเนาะ สมัย 20 กว่าปีที่แล้ว เป็นทางลูกรังแดงเนาะ ดินแดงเฮาบ้านเฮานะครับ เพิ่งมาเฮ็ดทางลาดยางได้ประมาณ น่าจะประมาณ 20 ปีครับ ถนนเส้นนี้ น่าจะประมาณ 20 ปีได้ เบิ่งนะครับพี่น้อง นั่นครับ ป้ายบอกทาง ทางหลวงชนบท สล 4012 เส้นถนนรัตนบุรีทับใหญ่ครับ นะ อีกที่หนึ่งนะครับ ต้องระวังรถนะครับ รถหลายเส้นนี้ นี่ครับ ถ้าแนมใส่แสงอาทิตย์จะเห็นขาวนวลเลยครับ บางหม่องนี่เป็นแดงชมพูอองตองเลยครับ นู่นครับ แนมไกลๆ มีแสงแดดตัด มันจะเบิ่งแล้วมันเหมือนฮวงข้าวแหละครับ แต่มันบ่แม่น หญ้าตัวนี้ระบาดหนักแฮงครับเดี๋ยวนี้ แต่กับชาวบ้านแถวนี้เขาก็ปล่อยไปเลย เพราะว่าเวลานั้นเขาก็เกี่ยว เอารถเกี่ยวคือเก่าเนาะ แต่ก่อนมันเป็นเกี่ยวมือ มันสิบ่มีระบาดหลายปานนี้ครับ ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ มารีวิวท่งไฮ่ท่งนาให้พี่ให้น้องให้เบิ่งครับ ตอนเช้าของวันพฤหัสครับ วันพฤหัสที่ 19 ตุลาคม 2566 ครับ นู่นครับ มีนกกระสาใหญ่บินปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่นั่นครับ ครับผม เฮ็ดงานก่อนครับ ส่ำนี้แหละครับ นู่นมองดูไกลๆก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลย เห็นไหม